สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมินิ เย้ วันนี้นะคะ พวกเราจะไปไหนกันลูก
พุ่ง
หาหมอ
หมอ
หาหมอทำอะไรคะ ฉีดยา
แง่
ฉีดยาน้องมินิร้องไหมคะ ไม่ร้องค่ะ มินิไปฉีดยาตรงไหน ฉีดยาตรงไหน โอ้ร้องไหมคะ ไม่ร้องค่ะ เก่งไม่เก่ง ตบมือเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราขับรถกันก่อนนะคะ ระหว่างทางมีอะไรน่าสนใจเราจะแอบถ่ายให้ดู แล้วก็เจอกันอีกทีที่โรงพยาบาลค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยลูก บ๊ายบายจุ๊บด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไฟแดงรถต้องหยุดนะพี่
พี่
โอเค วันนี้มินิมาฉีดวัคซีนกับใครบ้างคะ ใครคะลูก
แม่
แม่ ใครอีกคะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าแล้วก็
แม่
แม่ แล้วคนนี้ใครคะ
นี่
นี่ค่ะ ทั้งหมดกี่คน 3 คน
ไง
3 คน
ป๊าป๊าป๊า ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊า
และในระหว่างทางที่เรามาถึง น้องมินิหลับค่ะ ป๊าป๊าปลุก ป๊าป๊าปลุก
ตื่น
ตื่น
ตื่น ตื่
ตื่น
น มินี่ถึงแล้วค่ะตื่
ตื่น
น ตื่
ตื่น
น
มินิตื่น
มินี่
มินิตื่
ตื่
น
นถึงแล้วมินี่ตื่นเร็ว
ตื่น
ตื่น
ไม่ตื่น สงสัยเหนื่อยมาก มินิตื่น โอเค ไม่ตื่นไม่เป็นไรค่ะ เราไปนั่งรถเข้าไปในโรงพยาบาลกันดีกว่าค่ะ ไป ตอนนี้เราอยู่บนรถกอล์ฟกันนะคะ แต่ว่ามินิหลับ โอเค ตามไปเลยค่ะ
เริ่ม
ตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะคะ จะมีการวัดตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็แปะสติ๊กเกอร์ ตามเข้ามาค่ะ ตื่นแล้วมินี่งงนิดนึงนะคะ มิ
<laughs> มินี่งง
นิงง อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหน
มินี่งงไหม
เรามานั่งกันดีกว่า เดี๋ยวเรารอเขาเรียก วัดส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักนะคะ 10 โล 5 10.5 ค่ะ
โอ้ นี่ก็10.5แล้ว
โอเค วัดส่วนสูงตรงไหนนะคะ ตรงนู้นเหรอ
นี่
ค่ะ ไปค่ะ ลงไปวัดส่วนสูงกัน ยืนตรงๆ
ยืนตรง
ขาชิดลงชิด ก็ต้องโอเค เช็ดตัวค่ะ เท่าไหร่นะ ไหนนะ 79ไม่นับจุก ไม่นับจุก 79เดี๋ยวลบ วิตามินซีเอาไหม
ลงไหม
เอาไหมคะ เอาไหมคะ เพื่อนร้องเหรอเพื่อนร้องใช่ไหม มินี่ร้องไหม เรียบร้อยแล้วไปนั่งกันไปนั่งรอหมอกัน
ไป ไป
หมอค่ะ
ดูอะไร
คิตตี้ คิตตี้ ชินจัง นี่อยู่โรงพยาบาลทักษิณค่ะอยู่โรงพยาบาลทักษิณค่ะ นี่จ้ะ เราจะได้ใบนั้นนี้นะจ๊ะ326วันนี้อย่าลืมนะคะทุกคน มิได้ทำอะไรลูกรอฉีดยาใช่ไหม นั่นตัวอะไรตัวอะไร มิกกี้อะไร มิกกี้เมาส์โอเค ไปไหน ใส่แมสด้วยแหละต้องใส่แมสด้วยนะ เฮ้อร้องไห้ไหม ไหนดูสิ ร้องไห้ไหมโอ้ร้องไห้โอเค
ลงให้ไหม
มินี่ไปกลับบ้าน กลับบ้านไหม ไปเร็ว อ๋อกระต่ายขี่จักรยาน ล้มเลย ไปรอรถเขากลับบ้านกัน ไปเร็วเดี๋ยวรถมารับนะตามแม่มา มาแม่มา รอรถก่อน เขาจะเข็นนะป๊าป๊า พี่เขาจะเข็นของมานะ หลบพี่เขาหน่อย
ไหนมินิ โอเค
กับพี่เขาเลยนะ ไปนั่งเลย โอเค จับตรงนี้ด้วยลูกจับไว้จับไว้ โอเคไป วันนี้ฉีดวัคซีนของมินิ1 ขวบ 6 เดือนเสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบายสำหรับคลิปฉีดวัคซีนวันนี้ของน้องมินิจบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ช่องมินิ
ยีมี
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย